เริ่มไม่ไหวแล้ว
งานนี้ เท่าไหร่วะ 4,600 ปอนด์เบา
เบา
ๆเออ เป็นอะไรเนี่ย
ๆชิว
ถังเป็นแท้งน้ำ
ๆใช่ แต่ทำไมต้องลากกับโรเบตด้วยอะแทงน้ำนิดเดียวเอง
เออ ไม่น่าหนักนะ
เวอร์จัด
ลากให้มันเวอร์เวอร์ เอาไหนเอาหางยาวสุดว่าหรืออะไร
ของผมห่างอะไรเนี่ย
หรือเอาโล
หางสีเผา
หางสี่เพาโอเค
ใช่
อันนี้แล้วกัน
250 กิโลหรอ
ใช่
อับลงไหนอะเนี่ย
โอ้นี่อ่ะเจอแล้ว ฟ้าเขาให้ บริษัทนี้ก่อสร้างอ่ะ เออ ไหนคุณโดโคตอนแรกบอกจะเอาดาร์ฟไหมอ่ะดาร์ฟ
โอ้ไม่ไหวราคาตึงตึงเกิน
อ๋อแพง อะไรว่ารถไม่มีคนขับยังราคาแพงอ่ะ
<laughs> ราคาโคตรตึง
อืม
เรียบร้อยใครนำครับ จัดไปเลย
นำเลยนำเลยนำเลย
ไปเลยครับ
ผมแต่นำ
คุณโดโคจะนำเปล่า
อะไรเนี่ย
แล้วทำไมห่างผมเปิดไฟไม่ได้อีกแล้วเนี่ย
เอาแล้ว
เออ ดูของคุณอนุทินเปิดได้ของคุณฤทธิ์เปิดได้ไหม
เออวะไม่ได้วะ
เออ เออแปลกๆว่ะ
ไม่ได้ มันไม่ได้ต่อไฟหรือเปล่าวะอ๋อต้องกด
เออ
O กด O กด O
กดโอเหรอ
กด O เออ
กดโอ อ่าโอเค
โอเค
ติดละ
เรียบร้อยเออ
ติดไหมติดไหม
ติดแล้วติดแล้ว
<laughs> แปลกๆวิ่งมาเกือบไม่รู้กี่งานแล้ว
<laughs> จะได้คุณโคโค่นำ
โอ้รถคุณอนุทินนี่รถไฟนี่ครับ ไฟเยอะจัด
หยดน้ำสมจริงไหมตัวนี้มอด
มีสมจริงด้วยเหรอ
ใช่มีไอ้ฝน
เออใช่ใช่สมจริงอยู่
คุณโอก็ชอบฝน <laughs> ชอบฝนนี่อันนี้เอาฝนมา ไหนคนเล่นฝนไปไหนแล้ว
ไม่มา
คนเล่นฝนไม่มา มอดฝนมาพร้อมแล้ว เฮ้ย AI แม่งมีถอยหลังให้ด้วยว่ะ
ไปช้าๆหน่อย
โคตรเจ๋งอะ เมื่อกี้เลี้ยวมามันรถเก๋งมันถอยหลังให้เว้ย
ดีของวิทย์มีถอยหลังให้
เออ
ของผมนี่มันพุ่งชนอย่างเดียว
<laughs> เออ
โอ้โหรถชนกันเหรออีกฝั่งนึง
ยูเทิร์นออกซ้ายยูเทิร์น
ระวัง
โอ้ยคุณวิทย์รถชนกัน
เอาแล้วกระทบกับเราไหม
ไม่ไม่สบายเลยเรา ว่าแล้วทำไมกระตุก
ไปได้ สิ่งแต่แทบแยะเลย
โอ้ยฝั่งหนึ่งกระเด้งกระเด้งมันเลยอะ อุ้ยฝั่งเราก็ติดแล้ววะ อ๋อไม่โดนเฮ้ยอ๋อฝั่งเราเลี้ยวขวาขึ้นโอ้ดวงดี
ไม่โดนไม่โดน โอ้อีกฝั่งหนึ่งแบบติดยาวอ่ะ
ดวงดีมาก ใช่ถ้าไปอีกฝั่งหนึ่งก็เรียบร้อย
เวฟปั๊มได้นะ น้ำมันจะหมดแล้ว
ปั๊มเหรอ เอาได้ได้
ปั๊มเหรอ
ครับ
จัดไป ผมไม่มีตังค์เติมน้ำมันเนี่ย
เฮ้ย
น้ำมัน ตั้งแต่ซื้อรถมาก็ ไม่ได้เติมที
โอ้ นี่ไงต้องจบงานนี้ก่อน
ใช่
ผมจบไปงานหนึ่งแล้วเมื่อกี้
ฝากน้ำมันไว้กับลูกค้าก่อน ชีวิตเสี่ยโคโค่ก่อนจะรวยก็อย่างนี้แหละ น้ำมันไม่มีเติมก็เคยมาแล้ว
อืมขับจนน้ำมันหมด
เออ
ขนาดเป็นเสียนะขับน้ำมันหมดก็มีมาแล้ว
<laughs> เจ้าสัวเจ้าสัว
<laughs> อันนี้ อันนี้จะเหลืออะไรอ่ะ
เฮ้ย เออ ต้องจำนำมาแหละต้องขายรถขายอะไรทิ้งขายไฟทิ้งก่อน
อืม
ขายทุกอย่าง
เออ
เหลือแต่จำนำรถนี่แหละ
<laughs> เออมี
ช่วงนี้น้ำมันค่อนข้างแพง
เออมันน้ำมันมีราคาต่างกันด้วยนะแต่ละเมืองอ่ะ
น่าจะตังอยู่นะ
ใช่
มันน่าจะไม่เหมือนกัน
โอ้โหเด้งมากเส้นนี้ ดึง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 
เด้งดึงเลย
หัวโยก
อืม
โอเคมีปั๊มน้ำมันขวามือเข้าไหมครับ
เข้าไหมเข้าเลยนะ
อ๋อม
คุณ
ันเข้าไม่ได้เนาะ
อ้าว
อ๋อเข้าได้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 
เข้าไม่ได้เหรอ
ได้ได้ได้
โอเค คุณอนุทินก็หมดน้ำมันหมดแล้วนี่
ผมวิ่งงานหนึ่งเมื่อกี้300-500 ไมล์
โอ้
ไม่ได้เติม อืม เข้าตรงนี้เหรอ เข้าตรงนี้เหรอ
มีสองที่นะ
อืม
เฮ้ยโอ้ย
มีอันใหญ่กับอันเล็ก
คุณอะคุณอนุทินเลี้ยวไอ้นั่นแหละผิด ไอ้นั่นละ
อืม ผิดที่เรียกผิดที่
เออ
เดี๋ยวผิดชีวิตเปลี่ยน
เอาคุณโดโคนอนอ่ะไอ้ยนอนบ้างก็ได้
นอนไม่ได้สั้น
แมว
หางยาวเกิน
นอน นอนข้างหน้าพี่มันมีที่นอนอีกข้างหน้า
เออที่นอนข้างหน้าน่าจะยาว
อ๋อ
โอ้กูดูข้างหลังกู
เรียบร้อยคันหลัง
โอ้โห ทำอะไรหนวกข้างหลัง
เต้นเบรกแดนแล้ว
อืมข้างหน้านี้สบายนะ
ไปไหมไปนอนด้านหน้าก็ได้คุณวิทย์มันนอนไม่ได้ตรงนี้
โอเค เออว่ะนอนไม่ได้ว่ะ
มันสั้น
เติมน้ำมันยัง
นอกจากถอดหาง
เอออะไรนอนหน้าก็ได้
น้ำมันเต็มถังอีกของผม
เฮ้ยตรงนี้ได้ว่ะปึ๊บ กด
อ๋อ
Y คือมัน
ถ้า
เบียดนิดนึงอ่ะ
ถ้าเหมาอะ ต้องเหมาสองอะถึงจะได้
เออต้องเหมาสอง น้ำมันดีเซล2 ลิตรไอ้สองอะไรนะ2 ยูโร เออเฮ้ยน้ำมันตรงว่ะ
ไม่แพงไม่แพง
ใช่ของ
ไม่แพงถูกถูก
ผมตั้งเป็นแกลลอนมันก็แปดมันคูณสี่เข้าไปเออถูกนะ คือราคาอันเนี้ยกับราคาที่เก็บจากเราอ่ะ ราคาตรงกัน คือมันไม่ได้เขียนมั่วๆไงมันเก็บราคาเท่ากับที่มันเขียนเลยนะ
อ๋อที่ขึ้นในป้ายใช่ไหม
เออนั่นแหละที่ป้ายที่มีสองราคานั่นแหละไอ้ที่สองอะไรน่ะ คือหน่วยของมันมันเป็นลิตรใช่ไหม เออแต่มันเขียนสองไงแต่พอเราเป็นแกลลอนก็คือเราต้องคูณสี่เข้าไป มันก็จะเป็นแกลลอนละแปดแล้วไงก็เท่ากับที่เราตั้งไว้เลย
ออกได้เลยผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พร้อมไหมครับ
พร้อมละ
อะไรโคโค่นำเลย รถเขียวอ่ะ รถอย่างเงี้ยตำรวจชอบ
อืม
เด่นเด่น
มาเลยมาเลย เดี๋ยวเหนียวซับนะเนี่ย
เออ
เจ้าเขียวเหนียวซับ น่าจะโดนตำรวจตบซับ
จุ เรียบร้อย
ตำรวจบอกว่าเลี้ยวเข้ามาเลยครับพี่ชอบ
แยกหน้าต้องซ้ายนะฮะ
โอเคฮะ
คุณอนุทินเสร็จอย่าง
และกำลังออกปั๊ม
โอเค ขับเลนกลางไว้เลยก็ได้คุณวิทย์
ฝนตก ครับ
เพราะเราต้องซ้าย
มันต้องวนออกปั๊ม
เลี้ยวซ้าย2เลน
โอ้ รถชนกัน
เช้าแล้ว
เข้ามาในปั๊มเลย
โอ้นะเออรถมันชนกันเด็บ
อืมใช่
เห็นอยู่เมื่อกี้เต้นเบรกแดนอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยว ขึ้นขวานะครับ เดี๋ยวเราจะยูเทิร์นไปขวา
ยูเทิร์นลงด้วย
แล้วเมื่อไรฝนจะหยุดตกเนี่ย
เออ
ขับมาตั้งแต่ออกเมืองยันตรงนี้ยังไม่หยุดเลยอะ
ตั้ง โอ้โห ตั้งไว้20%
เช้า เช้าแล้วเนี่ย
แต่ช่ำเลย
ช่ำๆเลยฮะ ไม่ชินเว้ย ขับพวงมาลัยขวา
อ้าวเออแปลกนั่นน่ะ อ้าวแล้วทำไมไปเปลี่ยนเป็นขวา
ซื้อรถมาก็มันเปลี่ยนให้ขวาเลย
เอา
อยากจะเปลี่ยนกลับอยู่แหละตั้งเท่าไหร่อยู่หลายหมื่น
อ๋อ บางคันนะมันอาจจะเป็นขวานะบางคันมันจะเป็นซ้าย
สงสัยมันวิ่งอังกฤษ
ใช่
รถอังกฤษแน่เลย
คันนี้น่าจะเป็นอังกฤษมากกว่าอยู่อังกฤษ
เออ
โอ้ย ลื่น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  โอ้ย AI โคตรแรงอ่ะ จะแซงผมแล้วเนี่ย
AI มันไม่มีลื่นเลยนะ
มาชวนผมแล้วเมื่อกี้ รถบัส
อ่าระวัง
AI เข้าโค้งแบบไม่ลื่นอ่ะเรานี่โคตรลื่นเลย
ใช่
ชนไปทีหนึ่งเสียไป6%
กดดันแล้วครับเจอ AI เบรกแดนนี่กดดันแน่นอน ไม่รู้มันจะเบรกแดนเมื่อไหร่ระวังนะ
อืมโดนผมแล้วเมื่อกี้2%
โอ้
เด้งมาหาผมอ่ะ
อืม จะไปได้ไหมเนี่ย พ้นกันอีกแล้ว
เดี๋ยวขวานะคุณ
หรือว่าจะดึงออกดีวะ เอาไหม ดึงเบรกแดนออกไหม
นะ เสร็จงานค่อยดึงออกก็ได้
เสร็จแล้วดึงออก เบรกแดนมันน่าจะบั๊กนะ
มันไม่เหมาะกับวัยรุ่นอะเอา เทไป เท่าไหร่เนี่ย ครึ่งหนึ่งละ
หมดแล้วหมดตัวแล้ว
เออเออเออ ลื่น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 
ต้องขายไตขายตับแล้วล่ะหมดตัวแน่รอบนี้
ขวานะครับ
ครับ เข้าตม ตมนี้มันไอ้นี่ได้เหรอวะตัดได้ไหม มีทางตัดไหม
ได้ได้
เฮ้ยได้เออต้องเลี้ยวซ้ายตัดเลย
นี่นี่ตรงนี้เลย
แต่มันมีป้ายเขียนห้ามเลี้ยวซ้ายนะแต่เราเลี้ยวเลยใช่ไหม
ใช่มันเป็นทางม้าลายไง
อ่า
เสียบเลยครับ
เสียบเลยเว้ย ตำรวจไม่เห็น
มันอ้อมไกลมันอ้อมไปที่เตียงอ่ะแล้วก็เข้ามาตรงนี้อะ
นั่นดิ ตำรวจไม่เห็นไม่เป็นไร
เฮ้ย โอ้ยเหลือ อีก2 ชั่วโมง เวลาหมดละ
อุ๊ยเวลาหมด เรียบร้อย
ทำไมเร็วจัง
จ่ายตังค์
อ๋อหมดแล้วเหรอ
<laughs> เออมันคำนวณอีก3 ชั่วโมงอะ เวลาเหลืออีก2 ชั่วโมง
เอ้ยแล้วผมโดนอะไรห่างผม3%
ฟาดอะไรสักอย่าง ไอ
ขับอยู่ดีๆโดนเฉย
ไอหางนี้มันจะฟาดออกนะต้องระวัง
อืมไปโดนอะไรมาเนี่ย
ถ้าเกิดเข้าด่านแล้วเลี้ยวซ้ายเลยนะคุณอนุทิน ทางลัด
ทางลัด
ไม่รถผมไปไม่ได้แล้ว
อ้าวเรียบร้อยแล้ว ต้องเอา AI ออกแล้วงี้
ค่าสอง
ทำไมคุณโดนนี่ทินโดนอะไร
หล่นชนข้างหลังมันชนไปเยอะ
อุ๊ยโดนอะไรวะ
เนี่ยเหมือนกันเลยผมก็โดนตรงนั้นแหละ
อุ๊ยกำแพงลมอ่ะ
โดนไป3%เมื่อกี้
อืมไม่มีตังค์ซ้อมเลย
เดี๋ยวจะเอา
บอมีตังซ่อมแล้วเด้อพี่น้อง
เรียบร้อย
เนี่ยจบงานนี้ก็มีงานมีตังค์แล้วไม่รู้จะทันไหมเนี่ย
บินจบไหมคุณไอทีมบินเลยก็ได้บินไปเลย บินไปถึงบริษัทเลย
6,600
อืม น่าจะต้องบินละ
เออบินไปเลย ส่วนเราก็ดำดิน เขาบินเราดำดินแล้วกัน
มันชนข้างหน้าข้างหลังเลย ข้างหน้าเขาเบรกกันนะ
แรงแรง
อืม
เขาเบรกกันเอง
โอ้ยวิ่งโคตรเร็วแต่ละคัน ฟุบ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 
อืม อืมตำรวจไม่จับได้ไง ทีเราวิ่งนะโอ้โหตำรวจจับ
เออ
เต็มที่ โอ้โหดู AI ไปอ่ะ
50% ค่าซ้อม300,000
โอ้โหแพงเกิน้
โอ โหต้อง restore เลยเหรอหรือว่าอะไร รี repair ธรรมดานะ
ครับมันเครื่องมันแหลวหมดแล้ว
เหรอโอ
โอ้โห้ เครื่องรวมเลยเหรอ
ครับลมทั้งหมด
มีตังค์ไหมเนี่ยหรือต้องกู้แล้ว
กู้แต่ถ้าโหลดเซฟน่าจะได้
ซ่อม ต้องซ่อมไปก่อนไม่ดีเหรอ ตั้ง300,000อยู่ ไม่ไหว หรือว่าต้องโหลด save
หรือว่า เออหรือว่าโหลด save ก่อนแล้วค่อยบิน
เออใช่
โหลดไปให้มันแบบ
โหลด save อันที่สองสามอันอ่ะ
เออให้มันอยู่ก่อนชนอ่ะแล้วค่อยบินไปเลย
ใช่ใช่ ไม่คุ้มอ่ะต้อง300,000
มันโหลดไม่ได้อะ ไม่เห็นขึ้นมาเลย
ลองดูเวลาก็ได้ ว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วก็ โหลด save ประมาณสัก5 นาทีหรือว่า10 นาทีถอยหลังก็ได้
ที่13 5 เดือน 20 21
แล้วก็ค่อยบินเอา
15 เราโหลดได้ไหม
โอ้ยใหญ่โคตรแรงคุณวิทย์
อืม
มันโหลดไม่ได้นะมันผ่านไปแล้ว
อ๋อเราไปนั่นแล้วไปคุณโคโค่
โอ้ยคุณวิทย์ไม่แรงได้ไง
ต้องซิ่งแล้วล่ะ ทำไม
คุณวิทย์ มันวิ่งตั้ง125 ไมล์อ่ะ
โอ้โห
แล้วไม่แรงได้ไงคุณวิทย์ดูใน GPS อ่ะ
เออ
โอ้โห
1,258
โอ้โหแล้วไม่แรงได้ไง
มันไม่ใช่
เราวิ่งยังไม่ถึงเลย
มันไม่ใช่ร้อยเป็นพันนะ1,258
โอ้เออใช่นู่นนู่นนู่นพัน
นั่นแหละก็ถึงบอกไงว่าไอ้อันเนี้ยเราไม่มีทางฝ่าความเร็วได้
โอ้
ไม่มีทางถูกปรับอ่ะ
แรงจัด
<laughs> ก็ดูแล้ว
เออขับไปเถอะ
ความเร็วเป็นพันใครจะวิ่งถึง
อืม
เอไอก็โหดเกิน
ไอ้ก็พุ่งแหลกอ่ะ เป็นจรวด
เฮ้ยคุณนกเข้ามาว่ะ
อ้าว
น้องโดนสอยดากเด้อ <laughs>
ระวังระวัง
แล้วก็คุณวิกก็แรงเกินรถ
แรงฮะตอนนี้ครับเวลาเหลือ40นาทีครับซิ่งอย่าแล้ว <laughs> เหยียบ เด้งดึงเด้งดึงเลย
โอ้โหของผม เวลา
หมดยัง
24 นาทีด้วยเรียบร้อยไม่ทัน แต่10ไมล์นะ
เอาเฮ้ยแยกหน้า
ทันมั้ง
AI แม่งชนกันแล้วว่ะต้องชิดขวาสุดนะ
อ่ะ เรียบร้อย
พ้นหรือเปล่าวะ พ้นเปล่าวะ อุ้ยพ้นขวาสุดนะคุณโคโค่
โอเคครับ
เดี๋ยวข้างหน้ามีอุบัติเหตุ
โอ้โหยกล้อเลยอ่ะ
<laughs> 25 นาทีว่ะ ส่งทันเหรอวะเนี่ยเรา
10 นาที โอ้แล้วไม่ทันแน่นอน
ใช่ไม่ทันแล้ว แต่เลนนิดๆ เป็นไร
ใช่8 นาทีละ ผมต้องไปปลดความเร็วออกผม
เฮ้ย โอ้ยโดนชน เมื่อกี้ไม่เห็น
ติ๊กเข้ามาให้ผม
ไม่เร็วมากอ่ะเมื่อกี้แบบมองไม่เห็นเลยนะแม่งมาถึงตุ้ม มายังไงไม่รู้
เนี่ยผมเห็นแล้วคุณวิทย์ชนกับรถสี
รถเหลืองอ่ะ
เหลือง
เออนั่นอ่ะ ไม่รู้มาไง มึนมึนจัด
ไม่ได้สักบาทเลย
ไม่ได้สักบาท อ๋อรถพังใช่ไหม
ครับรถพังแล้วก็ของพังไป8%
ๆอืม
รถพังไม่ให้สักบาท จอดเลยครับส่งแล้ว
ของผมอีกฝั่งหนึ่ง
อ้าว
หนึ่ง ถ้าขายก็139,000 อืม ขายสักหน่อย
เก็บเล็กผสมน้อย
วิ ไม่มีตังค์ซ้อม
เอาแล้ว
ขายรถเลยเหรอ
อืม
ขาย
โอ้
เอาขายจริงด้วยอะ
ขายรถเลยเว้ย
ขายทิ้งเลยอ่ะโอ้โห โหดมาก หรือจะเปลี่ยนอะไรเอาเงินคืนนิดนึง
<laughs> เปลี่ยนของแต่ง
เออ
เอาค่าของแต่งกลับมา
เอา ไฟออกได้วะมันคืนเงินเปล่าวะ ต้องดูว่ามันหักลบเปล่า
มันหักไป100,000
แล้วมันหักค่าอะไรแสนหนึ่ง
ไม่รู้นะมันไม่ให้เงินคืนทั้งหมดนะ มันได้มาแค่ 145,000
อ๋อ อ๋อใส่รถมันพังอยู่ไงใช่ไหม
ครับครับครับรถมันพัง
เอออะไรพังอยู่ก็ให้แบบตามสภาพมั้ง
อืม
อืม
อ๋อตรงนี้
โอเค โอ้โหเลท หักไป900
เลทเยอะไหม
ได้อยู่ เลทไปไม่กี่นาทีเอง
อ๋อ เดี๋ยวดึงออกไหม
ใช่แต่โดนหักไป900ชิว